การแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนอัตรากำลัง 3 ปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ทางสำนักงานกจกทและกอบตเนี่ยเขาได้มีหนังสือ แจ้งแนวทางการจัดทำแผนพัฒนา 3 ปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็คือพศ 2567 ถึง 2569 นะครับ โดยให้แล้วเสร็จแล้วก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในส่วนของการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนอัตรากำลัง 3 ปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นกอบจ กเทศบาล หรือกอบต ก็ตามนะครับ ทีนี้ในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยต้องแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งนะครับ โดยให้นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่งตั้งคณะกรรมการประกอบไปด้วย นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นประธานกรรมการ ปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นกรรมการ โดยมีนายกเป็นประธานนะครับ มีรองปลัดและหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการเป็นกรรมการ มีหัวหน้าส่วนราชการที่รับผิดชอบการบริหารงานบุคคลเป็นกรรมการและเลขานุการ ต่อมาข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นที่ได้รับมอบหมายไม่เกิน 2 คน เป็นผู้ช่วยเลขานุการนะครับ นี่คือ โครงสร้างของคณะกรรมการจัดทำแผนอัตรากำลัง 3 ปี โดยการออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการให้ระบุชื่อนามสกุลและตำแหน่ง หรือจะระบุเฉพาะตำแหน่งก็ได้นะครับ ก็คือจะใส่ชื่อนามสกุลพร้อมกับตำแหน่ง หรือระบุเฉพาะตำแหน่งก็ได้ โดยนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ออกคำสั่งนะครับ